โย่สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกมที่ชื่อว่าแยบแยบเอ่อมันชื่ออย่างนี้จริงๆนะ แต่ก็นั่นแหละ มันเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นพ่อมดแล้วก็ไปทำลายข้าวของแล้วก็ไปขโมยของมาขายอะนะ เกมก็ประมาณนี้เลยง่ายๆไม่มีอะไรไปดูคลิปเลยดีกว่า โอเคทุกคนพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่า
ดอก อับดอก
ว้าว เว้ย
เอโรบิส เอโรบิส
มันมีอะไร อุ้ยเปิดประตูได้ อันนี้คืออะไร อุ้ยกระทาโหด
แกร็บอนา
เฮ้ย
แกร็บนา แกร็บนา
เซมเปส
ไอ้เหี้ยแม่งไม่จะได้ ลุสนา ลุสนา กับนา
ไปไปดูข้างบนเลยดีกว่าไปกัน
ลุสนา ลุสนา ไอ้เหี้ยดูแม่งมองหน้ากู
โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าวไอ้สัตว์
เอ้ยพวกมึงกูกูโยนของปะ
ลุก ลุกนะ
อ่ะเฮียไปแล้ว
ลากมา
เฮ้ย
ลากมา
อัพดอกอัพดอก
ลากมา
What the fuck was
ลากมา
อัพ
that?
ลากมา
อัพดอก
ลากมา
เซมเปส
เก็บอ่ะ
เฮ้ยโอ้
อานา
เอาเฮียตายเลย
อานา
โอ้แล้วกูตายแล้วว่ะ
ลุกหน้า ลุกหน้า โอ
หน้าวะ
้ กลับอานา
ว่าไม่ค่าย
กลับอานา
เอาแล้ว
กลับอานา
มันไปได้ยังไง มันตายหาไปเลยเหี้ย
ทำไมตายไปทีโพสเลยวะ ลุกนะ ลุกอานา
ว่าเป็นฉลามไอ้เหี้ยนั่นดีกว่า
ลุกอานา ลุกอานา
ดูดิแม่งทำอะไร
เทลโพนา
ดูดิ
แอโรบิส
เฮ้ยแอโรบิก
แอโรบิส
เทลพอร์ตนา
แอโรบิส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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
เทเลพอร์ตนา กลับนากลับนา
แอ โรบิส
กลับนา
แอโรบิส
กลับนา
ไม่ติดวะ แอโรบิส
ไม่ติดยากจัดเฮ้ย
แอโรบิส
ไอ้การเฮ้ย
บิส แอโรบิส
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หยุด มันโดนกูเนี่ย
แอโรบิส แอโรบิส
กลับอาณา กลับอาณา
แอโรบิส แอโรบิส
กลับอาณา
แอโรบิส
กลับอาณา กลับอาณา กลับอาณา
เหี้ย
ดูการต่อสู้ของเหล่าจอมเวทเดี๋ยวครับพวกมึง
กลับอาณา teleport นะ
แอโรบิส แอโรบิส แอโรบิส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  แอโรบิส แอโรบิส
เท
โอ้ย
teleport อาณา Teleport นะ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย โอเค
มันรู้ตัวไหมว่ามันเหลือแม่งคนเดียวแล้วเนี่ย
ลุกอานา ลุก ลุก
<laughs>
ลัก
คือแอโรบิสรัวๆเลยเนี่ย
ลักอานา มันชุบไงอ่ะ เอาไปไปไป
ถามกูกูจะรู้ไหมเนี่ย
หยิบเลย ตัวแข็งเลย
ว่ามันช็อกแน่ไหมขึ้นไปข้างบนน่ะ
กันอยู่ไหนวะ
<laughs> มันตามหามึงว่ะ
กูเห็นแล้ว
โอ้
ไปล้างแค้นดีกว่า
ไปเด้เฮ้ยมันแมปใหม่ปะเนี่ย
แอโรบิส แอโรบิส
ใหม่หรือแมปเดิมวะ
แอโรบิส หาของก่อน
แอโรบิส นี่เปิดประตู
แอโรบิส
กูทานี้เลย
แอโรบิส
นะ
เท่เหลือเกินเลย
แอโรบิส แอโรบิส
เฮ้ยของฉัน
แอ โรบิส
Ask Call Eyes Ask Call Eyes เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
swap เฮ้ยสลับที่มึงได้ blink เฮ้ย มันเท่เหลือๆเลยว่ะ swap swap
เฮ้ย
swap
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มึงมึงมาเร็ว อันนี้มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
เอโรบิส
เห็นรูปผิด
เอโรบิส
ไปเฮ้ยอาจต้อง
เอาไม่ได้ว่ะ
เอาใส่พื้นป่ะ
อัพเด
Ask I
แอโรบิส
blink
ไม่ได้
อ้าว
มิมอิลโอ มิมอิลโอ
ลักษณะ เซเรพอกนะ เซเลพอทนะ
อู
ไง
มิมอิลอู
เซเลพอทนะ
มิมอิลอู อ
<laughs>
ู
พิซยา
อ
พิซยา
อะไรอะไร
เฮ้ย
อู
เอ้ยโอ้กระถาอะไรอ่ะโอ้
โอ โอ มิมอิลโอ
เออสักอย่างอ่ะ
เอามาดูดิเอามาลองดิ
มิมอิลโอ
ลองดิขอลองดิกดคิวกดคิว
โอ ดัมอิลโอ
เออนี่
ดัมอิลโอ
อาโค
ดัมอิลโอ
หุย
เฮ้ย
โอ
ฟิชยัก
อู
ฟิชยัก
อู
ฟิชัก
อ
ฟิชัก ฟิชัก
อ
พิชยัก พิชยัก
อู
พิชยัก พิชยัก
มิมอิลอู
พิชยัก
มิมอิลอู มิมอิลอู
เออมาลองบ้างดิ
มิมอิลอู มิมอิลอู
เอออันนี้มันไม่ติดสักทีอ่ะ
มิมอิลอู มิมอิลอู มิมอิลอู
ลักษณะ
มีมอิวอู
เฮีย
เฮ้ยมันใช้ยากจังวะ มีมอิวอู
โอ้ยพี่
มีมอิวอู
แอโรบิส
มีมอิวอ
เฮ้ยแอูโรบิส
มีมอิวอู มีมอิวอู
เฮียอะไรวะ
โอ้ย มีมอิวอู มีมอิวอู
เทเลพอกันนะ
มีมอิวอู
เทเลพอกันนะ
มีมอิวอู
เทเลพอตนะ
ไอ้เหี้ยมันใช้ยากชิบหายเลย
เทเลพอตนะ
ยาก อีสยาก
เซเลพอตนะ
มิงอิวยู
เอ้ย
เซเลพอตนะ
มิงอิวอู
เซเลพอตนะ
อีสยาก
มิมอิวอู อ
อีสยาก
ู อู
อีส
อา
ยาก
อ โอ
อีสยาก
อ อู
ลักษณะ
เฮ้ย
อู
พิสยาก
อู
พิสยาก
อู
เซเลพอกันนะ
พิสยาก
อู
เทเลพอกันนะ
พิสยาก
เซเลพอกันนะ
พิสยาก พิสยากเฮ้ยอ่านยังไงอะพี่
อ๋อมันคือ illusion กูซื้อมา
ได้เอามาดิเอามาดิ
พิสยาก
เอามาดิเอามาดิแลกกันแลกกัน
มีมอิวอู มีมอิวอู
ฟิชยา ฟิชยุก ฟิชยุก
มีมอิวอู
ฟิชยุก
อ๋อ
ฟิชยุก
มีมอิวเซลซิโล
ฟิชยุกฟิชยุ
มีมอิวอู
ลักหน้า
ฟิชยุก
มีมอิมอู
ลักหน้า
อาชูอาชูอาชู
ลักหน้า
มีมอิม
อาชูอาชู
ลักหน้า
อู อู
ลักหน้า เก็บหน้า
อู
เก็บหน้าลักหน้าเก็บหน้าลักหน้า
อู อ เออ
เฮ้ยเฮีย
เอ อ
อาชิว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 
ฟิชยู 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 ฟิชยู
ลักหน้า
เฮ้ยอะไรวะ
ลักจ้า
เออเดี๋ยวกูเยี่ยวใส่เดี๋ยวกูเยี่ยวใส่มัน
ฟิ ชยู
พีซยุก
ฟิชยู
นี่ไงเยี่ยวใส่
พิสมีออฟ
เยี่ยวใส่
อู
เยี่ยวใส่
ฟุชอู
นี่ไงเยี่ยวใส่
ฟิชยุก
นี่
ฟิชยู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอโรบิส
อาชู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 
อาชูอาชูอา
โอ้
แอโรบิสแอโรบิสแอโรบิส
ชูอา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 ชู
แอโรบิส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 
ฟิชอายุ
อาชูอาชู
ฟิชยุก
อาชูอาชูอาชูมึงมึงเอาอาชูไป
ฟิชยุก ฟิชยุก
ลักด้า
ใช้ไหมมึงเอาไปมึงเอา
ฟิชยุก
เนี่ย
กลับมา
เทมเพส
กลับมา กลับอานา
ลักษณะ
กลับอานา
เซเลพอกนะ
ลัก
แอโรบิส
ลักอานา
แอโรบิส
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ็กคาลิเบอร์
เต็มเพส
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เต็มเพส
เทมเพส
ล็อกอัพ
เซเลพอกนะ
ล็อกอัพ
เทมเพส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 
เซเลพอกนะ เซเลพอกนะ
แอโรบิสแอโรบิส
กราบนะ
เทม
แอโรบิ
กราบนะ
เพสเทมเพสเทมเพส
สแอโรบิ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 ส อ่า อาชิว
อาจิวอาจิวตายห่าเลยอาจิว กราบนะ เฮ้ย ทำไมเสียงมันเงียบไปหมดแล้ววะ กูมีสองมืออ่ะมึงมาดิเซเลพอกกันนะ ลักษณะ พีซยุก พีซยุกโอ้ย